สวัสดีเด้อพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกกันพี่น้อง เพิ่งออกจากบ้านมา เพิ่งออกจากบ้านมานี่ ได้กระดูกเล้งด้วย ได้กระดูกหมูด้วยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเส้นเอ่อเส้นเล็กต้มยำเนาะ เป็นเส้นเล็กต้มยำพี่น้อง
กินร้อนๆเด้อ
รสแซ่บมาแม่ กินฮ้อนๆมันถึงแซ่บพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะครับเพื่อนๆ เส้นเล็ก ต้มยำ แซ่บมาก แซ่บพี่น้อง เสียที่ว่าเพิ่นบ่มีผักสดให้เนาะ <laughs>
ร้านยายสีบ่มีผักสด
ร้านชัยศรีบ่มีผักสด
เป็นตำนานตัว
แม่นบ่
<laughs> เออ
ไม่จริงๆมันก็ไม่มีจริงๆแหละ
ร้านยายสีเป็นตำนานบ่มีผักสด
อืม ถ้าอยากกินก็ไปซื้อเอาฮะ มาแล้วพี่น้องเนาะแซ่บๆกัน ทำไมไปใส่ผ้า
มาแต่ว่าอั่นว่าเรื่องบ่ต้อมนี่ล่ะให้เขาอีตอมฟังหัวซั่น
อ้าว อืม
ไปเข้าห้องน้ำเขาหันก็เลยเว้าสู่เขาฟัง
เออ
พอดีบักแบงมันมามันก็เลยนี่ก็เลยคุยกันกับบักแบง
แบบข่าวการเดิกบ่
แบง บ่แบงมันอยู่ท่าพระ
เอามันอยากไปท่าพาดเนี่ย
แม่นผู้สาวมันสิได้เฮ็ดงานอยู่บ้านกอกเลย
อืม
เอาสิย้ายไปท่าพระ
อืมย้ายแล้ว
แสดงว่า โอ้แสดงว่าย้ายไปนำบักเอมมี่ตัวนั้น
เอ็มเอ็มบ่ทันมา
ไปอยู่นำเอมมี่ตัวนั้นร้านใหม่นั่น
เอ็มบ่ทันมา
กันนั่นแหล้ว
พอถามแล้ว เห็นอภินันท์บ่บ่นะ
อืม
นี่อั่นเพราะว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ตักไปจัดร้านซอยเขาเด้
ไว้ไว้เพลง เพลงเพลง เพลง
อิหยัง
<laughs> ติดลิขติดลิขสิทธิ์
เป็นหยัง
มันเข้าเสียงบ่ได้
เอา อะไร
ห้ามเข้าเพลงห้ามเอาเพลง เพราะมันจะติดลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์ YouTube ไม่มี อืมอืมอืม อืม เส้นเหนียวมาก เส้นเหนียวนุ่ม มาพี่น้อง
มันก็สิร้านใหญ่แต่ว่ามันแปลก มันว่ามันไปเติมวอมื้อนี้พวกผู้ซอยพวก เอฟ ซี ไปซอยกัน พวกผู้จัดการ
ว่าเอเนี่ยมันไปรับปริญญากับเมียมัน
ผู้ใด
เอมมี่
ไปแล้วติ
มันตรงกับมือไปรับปริญญาเมียมันเนี่ย
มันด้วยพี่น้อง
มันมา ไปสู่เราล้าน
ที่เก่าที่เดิมพี่น้อง
หลับเป็นย่างเนี่ย
ที่เก่าที่เดิมด้วยนี่ เพิ่มเติมคือแต่ตอนเด็กพี่น้องเอามากินตอนเด็ก เอามา
พี่พรบ่เคยมาดึก
<laughs> จังไหน แม่นฉันฉันบ่ออกมาเด็กจากเทื่อมีมื้อนี้แหละจะได้โผล่พระโผล่ออกมา
เพราะว่ามันเจ้านอนหลับ ว่ามันนอนหลับหรอ
ไม่ไม่พี่พรนั่งดูนั่นดูนี่อยู่ อืมกำลังชั่งใจว่าสิกินบ่ มันมีฝนตกเบิดมื้อ มาพี่น้องมา กินนำกันตอนนักดึก อืม แซ่บๆพี่น้อง
พ่อ หนูเอาเหมือนเดิม
นี่เกี่ยวหกสิบ
ห้าสิบบาท พิเศษห้าสิบบาท หกสิบบาทเท่านี้ก็ได้
มาพี่น้องนะ
เอาห้าสิบเอาหกสิบ
เอาห้าสิบ
มีเกี๊ยวห้าสิบ
แมนพอ
แล้วก็เอาเกี๊ยวเอาเกี๊ยว
แซ่บ
จ้ะธรรมดา
ธรรมดา
เออไปนะ
เป็นเงียบๆยักน้อยพี่น้อง เส้น ดูเส้นเหนียวนุ่มอร่อย อันนี้หมูพี่น้อง เป็นอันเนื้อเล้งพี่น้องนุ่มๆเนื้อนุ่มๆแซ่บๆ หั่นกระดูก <laughs> หั่นกระดูกพี่น้อง กระดูกหมูกระดูกหมู แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ อืม มาพี่น้อง กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องอ่านคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะจะได้กับฝากช่องอัน พรพากินเนี่ยได้พี่น้องเด้อพรพากินชาแนลเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อจะได้มีคลิปใหม่ๆเฮ็ดมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันอีกเนาะ โอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะบ๊ายบาย